สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ อีกหนึ่งวันนะครับ กับทีมงานสับปะรดซิ่งคุณป้าจ๋อมนะฮะ ขอบคุณน้องบัวบานนะครับ ที่ออเดอร์สับปะรดมาให้อีกหนึ่งรถพ่วงครับ รถพ่วงนะครับ บักนัดก็งามงามครับ สับปะรดที่พัทยาสวยมากครับ ตรงนี้ก็อยู่ทางอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ เขามาตัดบักนัด แม่ควรมาเกี่ยวหญ้า
สวัสดีค่ะ เห็นหญ้างามก็เลยอยากให้ลูกไปกินจ้า
โอ้ย แถมครับ แถมเอาหญ้าไปแถมนะฮะ สับปะรดสวยมากๆครับแม่ๆครับ อีกหนึ่งวันนะครับกับการส่งต้นสับปะรดนะครับ ไปไว้รอขึ้นรถพ่วงนะครับ ก็ขอบคุณน้องบัวบานนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่สั่งสับปะรดนะครับ กับทีมงานป้าจ๋อมนะครับ ปาดหญ้าคืองามแท้ ปาดได้หลายมัดแล้วตัวนี้ สามมัดก็พอแล้ววะ เดี๋ยวเสียนเอาขึ้นบ่ได้ครับ หญ้าอ่อนๆนะครับ ไปฝากน้องนาตยาพี่วาสนาครับแม่ๆครับ สวยๆครับ หญ้าอย่างนี้แถวอีสานบ้านเราก็เยอะนะครับ
เดี๋ยวจะไปปลูกอยู่ค่ะ
ที่อีสานบ้านเราก็เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นหญ้ากินนารีอย่างนี้ หรือว่าหญ้าใบข้าวอย่างนี้ก็ต้องปลูกนะครับ ต้องปลูกนะครับ ถึงจะขึ้นนะครับ สวยๆนะครับ สับปะรดก็สวยๆนะครับ ตรงนี้คุณป้าจ๋อมก็ซื้อไร่ละ 800 คะแนนนะครับ ซื้อไร่ละ 800 คะแนนนะครับ ต่อ 1 ไร่นะครับ แล้วก็มาตัดครับ ตัดแล้วก็บางทีก็ส่งพี่น้องช้างทางพัทยาบ้างนะครับ แล้วแต่ตามสวนตามปางต่างๆ จะสั่งนะครับ พอละวะครับ จะได้ไปเอาต้นสับปะรดขึ้นรถอีกนะครับ
ครับผม จะไปถ่ายเลยค่ะ
หญ้าครับเนี่ย หญ้าอ่อนๆนะครับ ฝากสองสาวเนาะครับเนาะ ยามเช้านะครับ วันนี้อากาศดีครับ ลมหนาวว่อยๆมาแล้ว ลมหนาวว่อยๆมาแล้วนะครับ อากาศหนาวครับ นาตยาชอบผิงไฟ นะครับ มาถึงบ้านนะฮะ
ทุกวันแล้วก็เห็นไปนะคะ
ดูหญ้าแม่ควร เกี่ยวให้ครับ โอ้โหทานดีแบบสุดๆเลยครับแม่ๆครับ ดูฮะ หญ้าอ่อนนะครับ หญ้าอย่างนี้นะครับแถว ภาคอีสานเราก็มีเยอะครับมีเยอะนะครับจะชอบเกิดตามริมสระน้ำนะฮะ
เอิ้นว่าหญ้าหยังก่อค่ะ
หญ้าขนครับหญ้าขน ที่นี่ ต้องแห้งนะครับถึงจะทำความสะอาดได้นะฮะ ถ้าฝนตกนี่โอ้โหทำความสะอาดไม่ได้นะฮะที่นี่นะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดครับแม่ๆครับไม่ค่อยมีแดดปานไหน นะครับ น่าจะยากกีนะ <laughs> แต่วาสนาที่ครับบ่มักฮ้อนเลยพูดถอยไปพูดครับวาสนา
เอาสับปะรดไปลงไว้แล้วนะคะ ก็กลับมาทำความสะอาดนะคะ เอาหญ้ามาให้น้องนาตยาพี่วาสนาทานก่อนนะคะ พรุ่งนี้ขึ้นสับปะรดใช่ไหมคะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ น้องบัวบานนะครับขอบคุณ แม่แม่ FC ขอบคุณควานเสือควาญสิงห์นะครับที่ มีงานให้พี่น้องชาวพัทยานะครับได้มีงานทำนะครับ
ปาดปะควัน <laughs> ปะควัน เบิ่งคำหยา ดู การกินอาหารของสองสาวนะคะ น้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ควนเข่าตาลูกเด้อพ่อ
ตัวใหญ่กินหลายครับแม่ๆครับตัวใหญ่กินหลาย
โอ้ควันควันควัน เอฟเฟกต์แม่โอ้ เฮ็ดเอฟเฟกต์ดิ
น้องเจ๋งไม่ใส่แล้วลูกพอแล้ว มันควันเยอะเราอยู่ในเมืองแล้วเขาจะด่าเอา
โอ้มันเดินตามพี่นาตยาเยอะมากเลย
ไม่เหมือนอยู่บ้านนอก
โอ้ยพี่นาตยาถอยออกมาหน่อยลูก นาตยาถอยออก
น้ำตาไหลเลย
ถอยออกมาลูกถอยออกมาเออนั่นโอ้เก่งเก่งเก่งอีหล่าเก่งอยู่ กินยาแล้วอีพ่ออาบน้ำให้เนาะ บำรุงค่ะเป็นวิธีการบำรุงนะคะบำรุง นี่นะคะอันนี้คือน้ำมันมะพร้าวใช่ไหมคะ นี่นะคะโอ้หอมแท้ นะคะบำรุง
ทำให้ <coughs> หางช้างไม่มีแมงครับ ไม่มีแมลงนะครับ ไม่มีเหานะครับ แล้วก็หางก็สวยมากนะฮะ แต่ก่อนหางนาตยาจะได้นิดเดียวแล้วก็นาตยาจะเหยียบนะฮะ
นะคะ
แต่ทุกวันนี้คือ มีปีนี้แหละครับครั้งแรกนะฮะที่ยาวได้ขนาดนี้นะ
มาดูทางนี้ทางนี้เมื่อก่อนไม่มีนะคะ
นี่ก็เมื่อก่อนไม่มีครับเดี๋ยวนี้ยาวแล้วนะฮะโอ้โหเฟี้ยวด้วยฮะเฟี้ยวนะฮะ
นี่นะคะ นะคะ นี่นะคะเมื่อก่อนไม่มีนะพี่วาดไม่มีนะคะ มีน้ำเพลินอยู่เด้ โอ้ยงาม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  บำรุงให้นะคะบำรุง พี่น้องชาวช้างนะคะอยากรู้เคล็ดลับในการทำบำรุงนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะเมื่อก่อนนาตยาไม่ใช่แบบนี้นะคะแม่ค่ะ
ครับ ขี้เหร่มากครับ
ค่ะ
เอ้า
เกิดจากการความคิดของแม่ควานนะคะ <laughs> ไปได้น้ำมันมะพร้าวจากโรงแรมมานะคะ ให้พ่อควานเอามาลองเทใส่นะคะโอ้หางามเลยค่ะ พี่วาดนี้เมื่อก่อนไม่มีนะคะนี่นะคะพี่วาดนี่เริ่มขึ้นแล้วนะคะแม่ค่ะ นี่นะคะวิธีการบำรุงนะคะดึง ถ้าเป็น สมัยก่อนนี้นาตยาเหยียบทิ้งหมดแล้วเนาะพ่อควานเนาะ ยิ่งหน้าหนาวนะคะ
นี่ก็เหยียบนะครับดูครับ
เลือดออกกี่เส้นคะ
ขาดกำลังเกิดใหม่ครับ ปกติจะยาวได้นิดเดียวนะครับประมาณนี้นะฮะ
มาถามกันพ่อควาน ถามยังกัน
แสบบอ
เอ้ยถามยังกัน <laughs> ไอ้ก็มาหยาดน้องว่ะ น้องกินของน้องอยู่ไอ้ก็มาหยาดน้องนะลูกนะ เออหมดแล้วนะลูก หมดแล้วเดี๋ยวค่อยกินไหมเดี๋ยวค่อยกินไหมเหลืออยู่ลูกเหลือหลายอยู่เหลือหลายอยู่ ไปเกี่ยวมาให้เมื่อเช้านะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีค่ามากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็มาถ่ายทอดวิถีชีวิตในแต่ละวันให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมกันนะคะ คุณพ่อขาคุณแม่ขาพี่ๆขายังไงก็ขอฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ